คลิปนี้นะคะ มาสำรวจกวักมรกตด่างค่ะทุกคน มีเพื่อนของเราสนใจนะคะ เมื่อสักครู่นี้ น่าจะเป็นคุณพี่นะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณปุณวัฒน์นะคะ ทักหาตั้งแต่เมื่อเช้า เดี๋ยวขอดูก่อน เหมือนอ๋อโอเค พอดีมีคนสนใจกวักมรกตตัดสดนะคะ กีกี้เพิ่งมองเห็นก้านนี้ น่าจะตัดก้านนี้ได้ กับตัดก้านนี้ใช่ไหม แต่ถ้ากรณีแบบนั้นต้องรอให้ลูกมีใบก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่มมีใบแล้วต้นลูก เราก็จะตัดต้นแม่ขายได้นะ สำหรับคนชอบแบบตัดสดเอาไปชำเองนะคะ แต่สำหรับคุณพี่สองท่านนะคะ ที่ทักหากิกกี้ไม่ถนัดที่จะตัดสดนะคะ คืออยากได้แบบมีราก ถ้าแบบมีรากแบบชัวร์ๆแบบมีหัวนะคะ ทุกคน กระถางนี้ละกันเนาะ กระถางนี้เป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะ ที่ใบลักษณะนี้เพราะว่าเราวางไว้แบบแดดจัดๆนะคะ ทุกคนแบบว่าไม่ได้รดน้ำเลยเห็นไหม อันนี้ก็ด่างแล้วนะเนี่ย อันนี้เป็นกวักโบราณนะคะ กวักมรกตโบราณเนี่ยเหลือแต่ตอแล้วก็ยอดใหม่ ส่วนต้นนี้เป็นกวักมรกตด่างเหลืองแต่ว่าหลุดหลุดด่างกีกี้ก็เลยมาเสียบไว้ ไม่ได้รดน้ำเลยแห้งอ่ะกระถางนี้ละกัน อันนี้เพิ่งรดนะเนี่ย เพิ่งรดเมื่อสักครู่นี่แหละ ตอนที่เพื่อนทัก